สวัสดีครับจ่านาท ศิษย์ท่าซุงครับ คุณเคยเห็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังภปรหรือไม่ครับ และนี่คือถุงเดิมๆตั้งแต่สมัยปี 30 ที่พุทธาภิเษกเสร็จนะครับ ถุงเดิมๆ 500 องค์ วันนี้ผมมีโอกาสได้บูชามา คุณรู้หรือไม่ครับว่าเหรียญรุ่นนี้มีพุทธานุภาพสูงมาก น้อยคนนักที่จะรู้นะครับ แล้วก็เคยเห็นนี่แบบนี้ถุงเดิมๆเลยนะครับ ผมได้มาประมาณ 200 เหรียญนะถุงละ100อย่างเงี้ยคือถุงละ100น้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้บูชาแบบถุงเดิมๆถุงเดิมๆก็คือข้างในเนี่ยนะเป็นซองเดิมนะและเนี่ยคือถุงเดิมๆ100 องค์ถุงละ100 องค์ตั้งแต่สมัยปี 30 ที่หลวงพ่อฤาษีของเราได้ร่วมพุทธาภิเษกในสมัยนั้น และเป็นพระที่มีการกล่าวขานถึงพุทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าสะเทือนฟ้าสะเทือนดินกันเป็นจำนวนมากมีบันทึกเป็นหลักฐานไว้ในเรื่องของประสบการณ์อันน่าพิศวงของเหรียญพระชัยหลังช้างที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จวัดสามพระยานะครับหรือสมเด็จฟื้นนะครับวัดสามพระยาพระทองคำที่หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงนะครับให้ความเคารพมากๆในสมัยนั้นท่านได้ทำหนังสือออกมาพูดถึงเรื่องพุทธานุภาพแล้วได้มีการรวบรวมประสบการณ์มากมายที่เกิดขึ้นทั้งจากฆราวาสและจากพระภิกษุในสมัยนั้นนะครับทำบันทึกไว้เป็นหลักฐานว่ามีเรื่องนี้อยู่จริงนี่คือพระแห่งชัยชนะที่หลายคนไม่ทราบหลายคนไม่รู้และมองข้ามพระรุ่นนี้มาโดยตลอดนี่ ผมนี่แบบเนี้ยเนี่ยซองเดิมๆในสมัยนั้นแต่แบบนี้คือถุงเดิมๆที่มาจากถุง500องค์ที่ผมให้ดูสักครู่ผมจะเล่าพุทธานุภาพสั้นๆให้ท่านฟังสักหนึ่งเรื่องเอาเรื่องที่เราต้องการมากที่สุดในช่วงเวลานี้ในช่วงที่เศรษฐกิจเป็นแบบนี้แต่คุณจะได้บูชาพระที่บูชาเพียงแค่หลักร้อยแต่พุทธานุภาพ มันไม่มีประมาณครับมันเกินมูลค่ามันเกินจนไม่รู้จะเกินยังไงขอให้คุณศรัทธาแล้วก็อาราธนาและทำจริงๆที่สำคัญผมบอกแล้วว่าหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเนี่ยท่านร่วมพุทธาภิเษกและท่านได้นำแจกลูกศิษย์ในสมัยนั้นด้วยต้องเป็นหลังภปรเท่านั้นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องให้ฟังมีเรื่องอยู่หนึ่งเรื่องนะครับจากหนังสือประสบการณ์ของผู้ใช้เหรียญพระชัยหลังช้างนะครับเขาเรียกประสบการณ์อันน่าพิศวงนะคุณกฤษดาเนี่ยตอนนั้นมีอาชีพประกอบธุรกิจรับจัดบริการท่องเที่ยวทั่วไปนะครับมีรถตู้ติดแอร์นะครับแล้วก็ช่วงปี 29 ช่วงนั้นน่ะเศรษฐกิจไม่ดีนะครับการท่องเที่ยวหยุดชะงักลงนะไม่มีคนเข้าออกประเทศเลยท่านได้ออกมาเล่าว่าคนที่มาติดต่อเช่ารถก็ยกเลิกสัญญาโดยไม่ทราบเหตุติดต่องานก็ไม่ได้ผลนะเพราะบริษัทอื่นตัดหน้าไปได้ตลอดประสบกับการขาดทุนเกือบจะต้องเลิกกิจการเพราะทุนค่าใช้จ่ายไม่ไหวจึงได้คำแนะนำไปเท่าที่จะทำได้เพื่อให้เกิดกำลังใจนะครับแล้วก็ได้มอบเหรียญพระชัยหลังช้างคือเขาได้เหรียญพระชัยหลังช้างนะครับก่อนจะทำอะไรหรือติดต่อกับใครนะครับได้ขอบารมี ของเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับที่เพิ่งได้รับมาเนี่ยคุณเชื่อหรือไม่ครับปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับเขาเรียกว่าความเมตตามหานิยมความเป็นโภคทรัพย์นะครับปรากฏว่าติดต่องานกับบุคคลใดๆนะได้รับผลดีขึ้นผลแบบมากมายมากกว่าแต่เมื่อก่อนนะครับงานด้านนี้ก็กลับมามีมากขึ้นบริษัทต่างๆที่เข้าไปขอร่วมติดต่อได้รับงานแทบทุกงานเลยเกินกว่าที่คาดคิดไว้พุทธคุณของเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับก็คือเมตตามหานิยมและโชคลาภนี่ครับพระชัยหลังช้างนะครับคือพระที่จะนิมนต์ขึ้นไว้เป็นอยู่บนหลังช้างนะเพื่อนทัพเพื่อออกตีข้าศึกในสมัยโบราณให้มีชัยชนะให้มีกำลังใจเขาเรียกว่าเป็นพระที่มีแต่ชัยชนะนะครับเกจิอาจารย์ ที่พุทธาภิเษกเหรียญพระชัยหลังช้างเนี่ยในยุคสมัยนั้นนะ80 กว่ารูปนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงของเรานะครับร่วมพุทธาภิเษกนะครับเขาเรียกว่าเป็นพระแห่งชัยชนะจริงๆถึงขนาดหลวงพ่อบอกไว้เลยนะครับว่าเหรียญพระชัยหลังช้างหากอยู่บ้านก็คุ้มบ้านหากอยู่กับตัวก็คุ้มตัวนะครับและท่านก็ได้จัดทำหนังสือเรื่องประสบการณ์นาพิศวงเกี่ยวกับพระชัยหลังช้างที่ผม อ่านให้ฟังเมื่อสักครู่นะ ที่สำคัญนะครับหลังจากที่หลวงพ่อวัดท่าซุงของเรานะครับได้ร่วมพุทธาภิเษกนะครับแล้วก็ได้กล่าวลูกศิษย์ของท่านไว้นะครับ เรียกว่าเหรียญพระชัยหลังช้างนี้เป็นเหรียญที่มีพุทธานุภาพดีมากเพราะมีความอานุภาพศักดิ์สิทธิ์เต็มเปี่ยมและได้เล่าประวัติพระชัยหลังช้างไว้ว่าเป็นพระที่รัชกาลที่หนึ่งท่านบูชาประจำพระองค์มาตั้งแต่สมัยชื่อด้วงแล้วต่อมาก็เป็นแม่ทัพ เวลาจะรบกับข้าศึกก็เอาไปด้วยบูชาประจำพระองค์เลยออกรบแต่ละครั้งรัชกาลที่หนึ่งท่านไม่เคยแพ้ใครฉะนั้นเวลาบูชาหลวงพ่อท่านให้อธิษฐานว่า รอหนึ่งไม่เคยแพ้ใครฉันใด ขอเราเป็นผู้ชนะแบบรอหนึ่งอธิษฐานอย่างนี้ดียิ่งใหญ่เลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อย่าให้แพ้ความจนเราจะได้รวยๆยุคนี้นะครับต้องเรียกได้ว่าบางทีเศรษฐกิจมันมีปัญหาปากท้องก็ลำบากแล้วคนต้องการกำลังใจผมขอแนะนำเหรียญนี้นะครับเหรียญที่มีพุทธานุภาพสูงมากแล้วคุณก็ไม่ต้องใช้สตางค์ในการบูชาได้เยอะมากมายอะไร หลักร้อยครับสามารถบูชาได้แล้วก็จะบูชาไปจำหน่ายจ่ายแจกบูชาไปให้ญาติพี่น้องได้บูชาไว้ติดบ้านติดตัวติดรถ เพื่อขอชัยชนะ แล้วคุณอย่าลืมนะอธิษฐานทุกครั้งนะ จากประสบการณ์ของผมเองนะผมก็แขวนอยู่ เรียกได้ว่ารัชกาลที่หนึ่งไม่แพ้ใครฉันใดขอให้ฉันมีชัยชนะทุกประการเช่นรัชกาลที่หนึ่งโดยเฉพาะขอให้มีชัยชนะเหนือความจน ให้มีชัยชนะเหนืออุปสรรคต่างๆใครอยากปฏิบัติก็ขอให้มีชัยชนะเหนือกิเลสหมู่มารใครอยากมีความสำเร็จด้านใดก็ขอให้ อธิษฐานในเรื่องของชัยชนะเพราะพระรุ่นนี้พุทธานุภาพเรื่องชัยชนะเป็นที่สุดชัยชนะทุกอย่างอ่ะคุณอธิษฐานเถอะอธิษฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องการเรียน ขออธิษฐานอธิษฐานทุกวัน ผมนี่นะอธิษฐานเช้ากลางวันเย็นนะครับให้จิตจับอยู่ในของเหรียญพระชัยหลังช้างของพุทธานุภาพของวัตถุมงคลจะได้บังเกิดผล แล้วก็นี่นะครับถุง100 องค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะแบ่งให้บูชา ใครอยากได้ ผมมีแค่2ถุง200 องค์ หลักร้อย ไม่ได้ว่า800-900ไม่ใช่ด้วยต่ำกว่านั้น ผมมีให้แค่200เหรียญและผมส่งให้ฟรีทุกบ้าน ช่วยกันครับผมอยากช่วยทุกคนครับผมไปตามหามาให้แล้วนะเพราะว่าบางคนอยากได้พระที่เป็นโลหะเป็นเหรียญพระแห่งชัยชนะ นอกจากพระคำข้าวแล้วบูชาอะไรได้บ้าง ผมเพิ่มรุ่นนี้ให้ครับ ใครอยากได้แอดไลน์มานะครับติดต่อมาที่จ่านาคในทางไลน์นะครับเพราะว่าป้องกันมิจฉาชีพแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ กดแอดไลน์ผมมานะครับเพื่อที่ผมจะมี โอกาสได้ทำคลิปดีๆแบ่งปันและรวบรวมข้อมูลต่างๆที่มีโอกาสมาให้นะครับสำหรับวันนี้ใครอยากได้นะครับ นี่ อ้อโปรดระวังของปลอมลอกเลียนแบบนะครับนี่วันนี้นำเหรียญพระชัยหลังช้างแบบแท้และไม่แท้มาให้ชมนะครับ เหรียญขวานี่คือเหรียญแท้นะครับปี 30 ที่หลวงพ่อ ของเราหลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุงเราร่วมพุทธาภิเษกนะครับแบบหลังพปรครับ เป็นแบบนี้นะครับ ที่หลวงพ่อร่วมพุทธาภิเษกจะเป็นหลังพปรนี้นะครับนี่และนี่ ของแท้ตรงเดิมๆนี่พระพักตร์ท่านจะเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้ ของไม่แท้กำลังมาครับตอนนี้กำลังระบาดอย่างหนักเลยครับ ไม่แท้หน้าตาพระพักตร์จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม พระพักตร์จะไม่เหมือนนะครับจะบวมนะครับแล้วก็จะมีลักษณะ เป็นรูปแบบอื่นเลยนะครับของแท้ต้องพระพักตร์แบบนี้เท่านั้นนะครับเหมือนเหรียญขวามือนะครับ นี่ยังไงก็ฝากระมัดระวังกันนะครับช่วงนี้กำลังมากันเป็นจำนวนมากครับ วันนี้สวัสดีครับ